นางสาวแพรพลอยพรหมบังเกิด มุกค่ะ สาขาวิชาการบัญชี ชั้นปีที่ 1 ค่ะ ค่ะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วนะคะ เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับตัวเลขค่ะ แล้วก็คิดว่าสาขาวิชาการบัญชีเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีความสำคัญต่อองค์กรต่างๆ ด้วยค่ะ มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ดี แล้วก็ยังเป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตนักศึกษาให้กับสังคมค่ะ ประทับใจนะคะในความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องค่ะ ที่คอยดูแลมาตั้งแต่ที่ก้าวแรกเข้ามาในมหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะก็อยากให้น้องๆนะคะ เลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ เป็นตัวตัดสินใจอีกตัวหนึ่งค่ะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยของเรานะคะ มีหลักสูตรที่ดีแล้วก็ยังจะทำให้น้องๆเนี่ยเป็นนิสิตที่ดี แล้วก็มีคุณภาพให้กับสังคมด้วยค่ะ